สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในรายการ เอ็ม เอส ซี Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาส่องสาวใน TikTok นะครับผม ใช่แล้ววันนี้ผมจะมาส่องสาวใน TikTok นะครับผมก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ทำให้ผมทำคลิปนะครับผมและทำให้ผมถึงสองร้อย Subscribe นะ วันนี้ผมก็จะมาส่องสาว TikTok นะครับผมก็มาดู TikTok บ้างนะครับผมอืม มาดูสาวๆไปเรื่อยๆดีกว่านะครับผม
อะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือ
อันนี้เขานอนหลับนะครับผมมันไม่มีอะไรนะอันนี้เขาแค่นอนหลับนะครับผม โอ้โห โอ้โอ้ ผมจะเปิดให้ดูดีไหมเนี่ยอันนี้ ดูก็ได้นะครับผมแต่เด็กๆนะ อย่าไปดูนะครับผมถ้าเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะถึงผมจะอายุสิบห้าก็ช่างเถอะ เหลือแค่อีกสามปีนะผมผมจะอายุสิบแปดนะผมก็สามารถดูได้นะครับผมแต่ถ้าเด็กนะครับผมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะอ่า อย่ามาย้อนผมนะว่าผมอายุสิบห้าผมยังดูได้นะครับผม คือก็ดูได้แหละแต่อย่าดู อันนี้คือมันไม่ค่อยโป๊เท่าไหร่นะอืมก็ดูได้นะอืมแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะ อันนี้อันนี้ผมกลัวกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์นั่นแหละ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอ้ โอ้สุดยอดเลย ไม่ไม่เราจะไม่คิดลึกนะครับผม ดูไปดูจะดูไปเรื่อยๆนะ
ก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักอีก
ผู้หญิงที่เล่น TikTok นี่ดีทุกคนนะหมายถึงหน้าตาดีนะครับผมอ่า
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ผมว่าเพลงมีมันต้องมีสักเพลงเลยที่ติดลิขสิทธิ์นะครับผมผมก็กลัวผมกลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์อ่ะ
เด็กก็รักเป็นไหมพี่เดียวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วบ้าง ก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่าพูดไม่ฟังไม่ฟัง
อย่าไปโฟกัสตรงนั้นนะครับผมให้เราโฟกัสที่หน้าเขานะอย่าไปโฟกัสตรงอื่นนะครับผม
น้ำ
ผมกลัวลิขสิทธิ์อะตอนนั้นผมกลัวเพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับผม เอาจริง ผมกลัวเพลงติดลิขสิทธิ์มากเลย
เป็นของเหลว ไอ้อินล่ะ แก้วเป็นของแข็ง สนใจ เป็นได้ก้าของเล่น แฮะเจ็บหัวเบิด
<laughs>
วิธีเล่น TikTok ยังไงให้ดัง หนึ่ง มึงต้องไปดัดฟัน สอง มึงยิ้มไม่เห็นเหงือกเลยไอ้เนี่ยเนี่ย มึงดังแน่ เชื่อกู ยิ้มไม่
มันดังยังไงวะ มันดังยังไง ผมขอนะคลิปแต่ละคลิปที่ผมดูใน TikTok เนี่ยผมขอให้มันไม่มีติดลิขสิทธิ์นะครับผมผมขอแค่นี้แหละขอแค่มันไม่มีติดลิขสิทธิ์นะ แค่นี้ผมก็พอใจละ ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรหรอกนะผมแค่ตั้งใจดูนะครับผม
ซอยสี่ ฉันรอเธอมาตั้งนานแล้วแต่
จำได้บอกเมื่อก่อนเมื่อก่อนมาตอนปสี่ตอนที่เฮาสองคนเคยได้ไปเล่นบากลีตอนนี้ใหญ่เป็นสาวทั้งอวบทั้งขาวเซ็กซี่บอกเคย เธอน่ะโคตรงาม เธอน่ะโคตรสวยคุณเธอโคตรเอกหน้าแบบว่าโคตรมวย
นี่ผมบอกนะคนที่เล่น TikTok นะมักจะหน้าตาดีทุกคนนะครับผม
ถ้ามัวได้ล่าชาบช่วงใดแกชาบช่วยถ้าทักไปจีบตอน เธอน่ะโคตร
สุดยอดเลยแต่ละคนแต่ละคนที่สุดยอดมากเลยนะครับ เฮ้ย ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมอืม เอ้าอะไรทำไมอันนี้ไม่ดูด้วย
ช่วยรอหน่อยอีกสองสามปีจะไปชลบุรีเก็บเงินมาไว้มามันมา คนดี คำว่าฮักคำว่าฮักใครก็เว่าไปก็บอกช่วยรอ โอ้ยคือมาเป็นทหารเอาให้ขอให้บ้า เสียงโนรานั่งลุงบ้ เราเหยียบเงาและก็ว่างนี้คนนี้
แต่ละคนนี่ขาวๆทั้งนั้นเลยนะ ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะ ผมไม่ใช่คนแบบ แบบนั้นนะเออ
ชีบอกชีไลมันนี่ฉันก็เลยต้อง say goodbye ขออ้างไม่มีเหตุผลเธอบอกว่าเราดีกันไปจากความรักที่ยังมันก็เลย
ส่วนมากมีแต่คนมีแต่ผู้หญิงตัดผมแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยแบบผมอะไรวะเขาเรียกว่าผมอะไรว่าผมบ๊อบเหรอเขาเรียกว่าผมบ๊อบเหรอผมก็ไม่รู้นะเรียกทรงผมว่าอะไรอ่ะแต่ส่วนมากผมจะเห็นผู้หญิงเขาตัดทรงนี้นะ
จบลงปงไปในวันที่เธอ
แต่ผู้หญิงบางคนตัดผมทรงนี้แล้วมันดู น่ารักนะอืมผมว่านะเฉพาะบางคนนะ มันต้องตัดผมให้เข้ากับหน้าด้วยอ่ะอืม
มันฝนตกลงจงใจไม่มีประโยชน์ใดๆคิดถึงกันหรือเปล่า
เดี๋ยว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 มาดูคลิปนี้ได้ยังไงเนี่ย มาดูคลิปนี้ได้ยังไง ผมเพิ่งโอ้ตั้งใจดูสาวแต่มาดูกระเทยบ้าเปล่า
คือว่าเป็นทหารเอาให้ขอไอ้บายแน่ผู้สาวไอ้นั้นเป็นลูกแล้วสองมันเจ้ามา โดน ย้อนไอ้เหลือตนให้
น้องครับ น้องครับ ขอโทษครับน้อง พี่มีอะไรถามนิดนึง น้องเพิ่งออกจากศรีธัญญามาหรือเปล่า คือไม่ใช่สติไม่ดีนะครับ แต่น้องน่ารักเป็นบ้า น่ารักเป็นบ้า
นี่มุก คิดมุกได้ยังไงเนี่ย
ผ่านไหมมุกนี้
ถือว่าสุดยอดเลยมุกนี้มุกนี้
ถ้าเกิดพี่เข้ามาจีบน้องแบบนี้
ไม่ไม่ ลักษณะมันคล้ายๆทำไมผมดูลักษณะเมื่อกี้มัน ลักษณะเมื่อกี้มันดูคล้ายๆกระเทยยังไงก็ไม่รู้อ่ะนี่ผมไม่ได้ว่านะมันคล้ายๆอ่ะ
ว่าตาผู้สาวบ้าน
เฮ้ย
ที่ใด ว่าผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหน
เราจะไม่ดูฝรั่งนะครับผมเราจะดูคนไทยนะ
แนะนำเวลาซักหน้าท้อง จะ ไปสักหน้าคน มันจะตุ้ยไปตามพุง ตลก
เป็นชู้กับว่าแม่ครับ เป็นแฟนกับว่าใช่ เป็นอย่างกับว่าอะไรครับ เป็นได้แค่คนคุย
ดูอีกสักสี่ห้าคนดีกว่านะครับผมก็จะปิดคลิปละอืมไม่อยากดูนานนะเออดูแค่นี้ก็พอแล้วเออดูแบบหอมปากหอมคอพอ เออเดี๋ยวผมไปดูทีหลังเอา
นี้ไปไกลกับแก้มใสใส ใสใสได้ไป
แค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมให้เธอจะตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลที่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาลใครครับมีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อม
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้หญิงคนนี้
ไม่เอาจะไม่พูดจะไม่บอกใครว่าหนูเป็นรุ่นลูกที่พี่นั้นบอกไปขยับเข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาชิดไม่อยากเรียกคุกแอบหลงรักน้อง
ห้ามเธอไปมีคนใหม่ ห้ามใจของเธอแปรผัน ห้ามเธอหมดความรักกันเลยกับฉัน
สาวไทยสาวลาวเหรอ
เอ้ย
อย่างที่ผมบอกแหละที่เงียบไปก็ตั้งใจดู
เห็นเอื่อยนอกใจ
พอละพอละ พอละเดี๋ยวดูมากเกินไปเดี๋ยวผมจะเลิกดูไม่ได้นะเออเดี๋ยวมันจะติดใจ
ไฟแสงพลังใส่อายคนนั้น
พอพอก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมที่ผมมาดูสาววันนี้นะเออก็แต่ละคนนี่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ผมขอตัวไปดูต่อนะครับผมนะ ก็บ๊ายบายครับ